สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์นะคะ เวลาหกโมงกว่าๆจะเข้าหน้าร้อน สว่างโล่แล้ว เดินไปขึ้นรถค่ะ เดินไปขึ้นรถค่ะ เราก็จะไปขึ้นรถประจำทาง เห็นไหม เก้าเจ็ด ไปค่ะ อยู่บนรถแล้วค่ะ รถก็ไม่ค่อยมีคนค่ะนั่ง ข้างนอกก็สว่างเห็นไหม ดู เป็นป้ายรถเมล์ก่อนนะคะ